สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Buffalobear Channel และตอนนี้ท่านผู้ชมทุกท่านก็อยู่กับท่านเขาแดกโคลา และก็อยู่กับ
เจ๊กี้มีน้อย
ปออ้อล้อ ตัวตึง
พวกคุณเป็นผีอะไรกัน
ผีกลับชั้นสี่
มาจากที่ไหน
มาจากที่ไหนล่ะ
ปักซอย
ผีกาบชั้นสี่
ปักซอย มันจะปักซอย
พี่ตัวตึง วันนี้นะคะ เราจะพาเพื่อนๆนะคะ มาเล่นเกมฮาโลวีน เพราะว่า เราจะมาเล่นเกม ให้ทุกคนกินของอร่อยกัน วันนี้นะคะ ท่านเขาแดกโคลาจะพาบัดดี้ผีๆมาเลี้ยงอาหารที่เห็น แต่คนที่แพ้เท่านั้นที่โชคดีและได้กินมัน จ้ะ เราไปดูกติกากันเลยดีกว่าค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะให้แอดมินนะหน่อยนะคะ แปะนะคะ กระดาษนะคะ ให้กับผู้เล่นนะคะ เหล่าบรรดาบัดดี้ผีนะ และนี่นะคะ คือ ถุงอะไรวะ
ฟักทอง
ถุงอันนี้คือถุงฟักทองค่ะ ถุงฟักทอง ซึ่งมี อาหารที่เราจะได้กินในวันนี้นะคะ ผู้แพ้เท่านั้น ใช่ไหมคะ ดูค่ะ
เออหันมาอีกด้านหนึ่ง
เล่นมุกเล่นมุก
เล่นมุกเล่นมุก
มันเป็นมุก
มันเป็นมุกนะคะทุกคน ระหว่างนี้นะคะ เราก็จะเสียบบัตรนะคะ เหมือนบัตรกฐินไม่ใช่นะ นี่ท่านเขาแดกโคลาเรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่าจ้า
มึงทำอะไรอยู่
ฮะ
อ่ะจับเวลาละ
ทำอะไรอยู่
กู ขับรถอยู่
ปกติชอบทำหน้าบ้านเนี่ยทำอะไร
ทำนา
ปออะไรอะ
ปกติกูเป็นคนชอบใส่เสื้อสีอะไรวะ
สีส้ม
ปกติชอบสีอะไรสีจันทร์เอ้ย
สีจันทร์
สีจันทร์
สี
สีขาวสีดำสี
ตาย
สีม่วง
เจ๊กตาย
กูเหรอ
อ้าวต่อไป
เมื่อยแล้วต้องทำอะไร
ฮะ
เมื่อยแล้วทำอะไร
ขี้
ขี้ทำไม ขี้ต้องทำยังไงอะขี้ต้องทำไง
ก็กูอยากขี้ ขี้ก็ต้องเดิน
หรอไม่กินขี้เหรอ
ปกติกลางคืนแม่ง ฟ้ามันในนี่วะ
สว่าง เอ้าทำอะไรเนี่ย
อะไร
นั่งทำอะไร
โอ้ขอโทษนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ
นั่งทำอะไร
ก็นั่งทำธรรมดาเนี่ย
ตาย อ่ะ นั่ง อ่ะแล้ว ปอคิดว่าคำบนหัวเนี่ยคำว่าอะไร
ดำ
อ่ะจับถูกเฉยว่ะ
โอ้ โห ไอ้อันนี้ชั่วว่ะ
ครบพอดีเลย
เออ
ขออนุญาตที่ไอนะคะ
โคตรขี้โกงเลยขาวอ่ะ
อ่ะ รอบต่อไป รอบต่อไปรอบต่อไป
อ้าวมองเห็นกันทั่วๆแล้วหรือยัง รู้ของคนอื่นกันหมดแล้วนะ จับเวลาแล้วนะ ไปเล่น
Baby ถ้าเธอคิด ชื่อเพลงอะไรวะ ไอ้สัส
ปกติ คนเขาชอบเล่นมุกอะไรกัน ที่บ้านมีอะไร
น่ารัก
ไม่ใช่ที่บ้านมีอะไร
น่ารักอีเหี้ยน่ารัก กูอะน่ารัก
ที่ห้องผมมี
คิมิโนโตะคิมิโนโตะ
ที่ห้องผมมี
มึงกำลังทำอะไรอยู่เนี่ย
ฉลามมันชอบงับ
ยืน
เหรอ
คุณ
ยืนเหรอ
เออเหี้ย
Fire ว่าอะไร
ฮะ
Water ว่าอะไร
ข้าว
ว่าเธอมาว่าข้าว
เอ้ากูเรียนมากูเรียนมา
ไอ้เหี้ย กูอะบอกให้เลยนะมึงอะชอบขโมยไฟแช็กสาร
ขโมยไปทำไม
วันนั้นมึงขโมยที่ ศาลลุงชินที่บ้านลุงชิน
จับสิบวิแล้วนะ
เอาไปจุดเทียนเอาไปจุดเทียนเอาไปจุดเทียน
ว่าเป็น อะไร จุดเทียนแล้วมีอะไร
หืม
เอ้า มีอะไรก็มีเทียนไง
ปกติชอบเล่นไฟเย็นไหม
เฮียมึงเป็นคนพูดยังไงวะเนี่ย
ชอบเล่นไฟเย็นไหม ชอบเล่นไฟเย็นไหม
อืม
ปกติชอบเล่นไฟแช็กไหม
ไม่
ชอบเผา
เล่นแต่น้ำตาเทียน
โอ้โห
ที่บ้านมีอะไร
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 ที่บ้านมีแมว
นั่นไงตาย
อะไรวะแมวกูคนแรกแล้วเห
อืม
บ้านฉันมีแมว
รอไอ้เหี้ย
คนแรกเหรอ แมวนะหมดเวลาพอดี
อ้าวหมดเวลาแล้ว คิดว่าคำของตัวเองคืออะไร
ไม่รู้อ่ะ
ไฟ
ใช่ผมพอถูก
กูว่า
แล้วมึงอ่ะ คำว่าอะไร
นอน
ผิด
พูดเกมนี้พี่ชนะครับผม
โอ้
ต้องตอบไวๆปอตอบช้าปอต้อง
เออไม่
เหลืออีกหนึ่ง
ที่รักครับ
เกมนะคะ
ขอ
เดี๋ยว
เราจะมาตัดสินนะคะ
แดกบ้างได้ไหม ขอแดกบ้างได้ไหม
อ่ะกูให้เลย กูอิ่มเยี่ยวกูจะแตกแล้ว
อันนี้หนูกับแพรก็คะแนนเท่ากันเลยดิ
เละเทะมากพวกมึงอะ
แล้ว
พอถอดหมวกปุ๊บน่ากลัวเลยทันทีเนี่ย
ไอ้เหี้ย
เบิ่งสิ
ไหม
Oh no
Oh no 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 no
อ่านเอาวะ
ไหนดูดิ
เราชอบกินอะไรเจ๊
ขาหมู
ไอ้เหี้ย
ตอนเช้าๆเขากินอะไรกัน
อะไร
ตอนเช้าๆเขากินอะไรกัน
ขี้ <laughs> กูกินขี้ เออ กูคิดไม่ออก
เดี๋ยวนี้อากาศชอบร้อนๆหนาวๆว่าไหม
ไอ้เหี้ยมึงว่ากาแฟสตาร์บัคอร่อยปะ
เฉยๆ
ไอ้เหี้ย มึงคิดว่า
เป็นคนมีเวลาไหม
กาแฟเป็นกาแฟพรีเมียมปะ
ไม่
เวลา เวลาเขาต้อง
เป็นคนมีเวลาไหม
เขาดูเวลาเขาดูอะไรเขาดูอะไรเขาดูอะไร
กูลืมอีกแล้ว
เขาดูอะไร เขาดูอะไรเขาจ้องนาฬิกา
แล้วไงอ่ะ
เอ้าแล้วไงเออ
เหี้ยอากาศโคตรร้อนเลยว่ะมึงร้อนปะ
ไม่ก็ เย็นเย็น
ก็ร้อน
ไอ้เหี้ย มันร้อน
ก็ร้อนนะ
มึงร้อน มึงแน่ใจมึงไม่ร้อน
ไม่เย็น
มึงแน่ใจเปล่า
เย็น
มึงแน่ใจว่ามึงไม่ร้อน
เย็นสบาย
ห น้ามึงเหงื่อออกหน้ามึงเหงื่อออก
ไม่เป็นไร
เหี้ย
อากาศมันถ่ายเท
ปกติเวลาไปไหนนี่ไปยังไง
เฮ้ยมึงเห็นร้านกาแฟเปิดใหม่ยัง
ไม่
อะ
ไม่
หน้าปากซอยอะ
ไม่
ได้ช้องอะ
ดอยช้าง
ไม่ใช่
เออเหี้ย
ปกติเวลาไปไหนไปยังไง
บิน ฮะ
เป็นคนมีเวลาปะ
เหี้ยวันนั้นนะกู
วันนี้หนาวไหม
กินชาเมื่อเช้านะอุ้ยเหี้ยร้อนปากพองไงมึง ไหนมึงบอกว่าไม่ร้อนไงมึงไปบอกเขาว่าร้อนหรือไม่ร้อน
พี่เอาเย็นๆค่ะหนูเอาเย็น หนูเอากาแฟเย็นค่ะพี่
ไม่ กูถามว่าเมื่อเช้ามึงไปบอกเขาที่กูฝากซื้ออะ
ไม่ค่ะกาแฟเย็นค่ะ
หมดเวลาแล้ว ตกลงว่า
เสมอกัน
ไม่
ไม่ค่ะต้องทายคำบนหัวค่ะ
คำ
อ่ะปอ
ร้อนค่ะ
มันง่ายไป
ปอไม่ทายถูกอีกแล้วอ่ะ
อ่ะที่รักของปออะ
แพลวอ่ะ
มันไม่
ฮะ
แพลว
งงไปหมดเลย
เอาแล้ว
เอาเจ๊ก่อนเอาเจ๊
เออ
กาแฟ
เชี่ยเจ๊กทายถูกว่ะ
กู
กูว่าแล้วตั้งแต่พูดถึงเรื่อง
ว่าตายแน่ๆเลย
แล้วรู้ไหม
กาแฟ
กู
ว่าอะไร
ว่าท่านแดกนี่ได้แดกจริงๆแน่
เอ่ม เอ่ม เมื่อกี้มึงพูดกับกูว่าไงมั่งอะ เย็น
ผิด
อะไรอ่ะ
เวลา
เขาก็พูดอยู่ว่าเวลาไปไหนทำยังไง
หยิบขึ้นมาดู
ไอ้เหี้ยกูโดนใช่ไหม
ใช่
สรุป กูต้องจับเองหรือให้ใครจับ
ใช่ จับเองแต่ว่าไม่
นะจับให้ดีกว่า
ให้นั้นมาจับให้ดีกว่า
มองเออ
จะได้เป็นกลาง
ใช่
มายื่นมา
อ่ะ
ตุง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 
อุ้ย
ขอให้ได้วุ้นมหาปลัย
ตุง ตุง ตุง
ไอ้ค่ะ
ให้
ขอให้ได้วุ้นสาธุสาธุ บักคอ
โอ้
ไอ้เหี้ย
นี่ไง
ขอเป็นเยลลี่ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
กินกี่อย่าง
มัน
ฮะ
กินกี่อย่างอย่างเดียว
กินอีกอย่างหนึ่งก็ได้
สองอย่างดีกว่าใช่
ไอ้เหี้
เออ
อ่ะให้น้าหน่อยจับอีกหนึ่งที
ย บักคอนะบักคออันนี้คือผล
คอกับบักคอ
อันนี้อาจจะเป็นเยลลี่ก็ได้เนี่ย
ไม้นะคะ บักคอกับเยลลี่นั่นแหละกูก็
เยลลี่
ต้องกินพร้อมกัน
แดก
กินพร้อมกันใช่กินพร้อม
ในช้อนเดียวด้วย
โอ
กันในช้อนเดียว
โอ้โห
้ย
น้ำจิ้ม
เฮีย
เฮ้ยมัน
ไอ้เหี้ย
ช่างเป็นอะไรที่เข้ากันนะ
ซอส
กับอะไรนะ
น้ำจิ้ม
กับน้ำจิ้ม
ซอส
มันมีน้ำจิ้มเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดวาซาบิอะไรก็ไม่รู้
ซอสวาซาบิ
ตายแล้ว
กินเลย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 
ลืมไม่ได้ดูไม่ได้ดู
กินเลย
ไม่ต้องดูหรอกเนี่ย เฮ้ย คนที่แพ้ก็ต้องดูแล
โอ้เลย
เอาแกะเร็วเข้าแกะเร็วๆแกะแกะ
ตัวเอง
สูตรเอง
กินเลยกินเลยกินเลยต้องให้ปอป้อนด้วยดิเดี๋ยวกินน้อย
เฮียเขียนเองโดนเอง
มาได้เลย
เดี๋ยวเฮียกูทำเองค่ะ
ไม่หนึ่งลูกแล้วก็ราดน้ำจิ้มด้วย
ไม่
โอเค กินเลยกินเลยกินเลย
ตักมาหนึ่งลูกแบบไม่ต้องมีน้ำแล้วราดน้ำจิ้มจุ่มจุ่ม
นี่ อ่า
แล้วก็จุ่มน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มชุ่มชุ่ม
จุ่มจุ่มด้วยจุ่มจุ่ม
ชุ่มชุ่ม ชุ่มชุ่ม
เออ
อุ้ยอันนั้นก้อนอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยเมื่อถามอีกมึงแดกวะล่ะ
โอ้
วาซาบิ
วาซาบิ
อร่อยแล้วล่ะ
กินเลยกินเลยกินเลย
เนี่ยโอ้ยน่ากินจังเลยไม่เล่นกันต่อเหรอ
น้ำลายแตก
ไม่
น้ำลายแตกแทนอ่ะ
จบแล้วคลิปยาวเหนื่อยอะเร็วกินกิน
ฮึบ ฮึบ อ
อื
ื
ม
ม
ดูจากสีหน้าก็รู้แล้วว่าอร่อยมาก โอ้ยมันรสชาติไม่ดีใช่ไหมท่านเขาแดกโคลาต่อเลย
ขี้
ท่านครับแดกโคล่าต่อ
อุ้ยขี้เลย
อืม
วาซาบิเอี้ย วาซาบิ เอี้ยอยู่ไป
โชคดีนะที่เราไม่ได้วาซาบิ
ไปขึ้น ไปขึ้นเลยตักอะไรแล้ว
บ๊ายบาย ค่ะขอบคุณค่ะ
ฝากไว้ด้วยนะคะกับ
ชาสมุนไพร
มึง พวกมึงช่วยกูทำมาหาแดกหน่อย
ยาชงสมุนไพรห้างไฟสตาร์เฮิร์บค่ะ
แก้อะไรมั่ง
ความดันเบาหวาน
ไขมัน
รถกด
หัวใจ ฝากไว้ด้วยนะคะกับผลิตภัณฑ์ใบมั่งมีค่ะแล้วก็ฝากด้วยนะคะ กับช่อง
บัฟฟา
โล
แบ
ชา
แนวนะคะกด Like กดแชร์กันเยอะๆนะคะให้เป็นหมื่น Subscribe เร็วๆนะคะและเราจะมีกิจกรรมดีๆมาให้เพื่อนๆได้ทำร่วมกันนะจ๊ะอย่าลืมดูไลฟ์สดของพวกเรานะเรามีแจกของรางวัลด้วยจ้า ตอนนี้ ไปขี้ก่อนโอ้ยบ้าน นี่คือลูกอมอะไรคะ
โอเล่บูม
มึงได้รสอะไร
ไม่รู้อ่ะ ไม่เห็นมันเปรี้ยวไม่เห็นมันอะไรเลย
หมดอายุ
อร่อย
อร่อยแล้ว
อืม อร่อยทั้งนั้น
อร่อยเฉย
กูกลัวจะมาซวยที่กูเนี่ยแหละ อร่อย พริกนะ
อร่อย